ยุคเทคโนโลยี ภาพฝันของหลายคนต่ออนาคตเด็กไทย อาจมีมุมมองแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ตรงกัน คือ ต้องการให้เยาวชนเติบโตขึ้นเป็นคนดีมีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในศตวรรษที่สองของการปฏิรูปการศึกษา รัฐบาลจึงมีความมุ่งมั่นให้เยาวชนไทยได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนาให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ ผู้ศีลธรรม มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพในระดับสากล
โรงเรียนดีศรีตำบลคือความหวังของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะพัฒนาเด็กดีศรีตำบล การดำเนินการนั้นจะยึดหลัก 1 รอและ 3 ส 1 รอคือการขับเคลื่อน จะต้องดำเนินการโดยบุคลากรทั้งโรงเรียนจะต้องช่วยกัน 3 สนั้นหมายถึงสตัวแรกคือสะอาด คือการสร้างสภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งอาคารเรียนอาคารประกอบ ห้องสุขา และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่มีความสะอาด ร่มรื่นและปลอดภัย สตัวที่ 2 คือการมีส่วนร่วม ซึ่งหมายความถึงการที่บุคลากรของโรงเรียน รวมทั้งผู้ปกครองและประชาชนในชุมชน จะต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนดีศรีตำบล สตัวที่ 3 คือการสร้างจิตสำนึก ซึ่งหมายถึงการที่จะต้องส่งเสริมให้ความรู้และการพัฒนาพฤติกรรมของนักเรียนให้ประกอบไปด้วยคุณธรรมและจริยธรรม การเริ่มต้นนั้นจะเริ่มจากการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน โดยในขั้นแรกจะมีการอบรม 8 จุดใน 5 ภูมิภาค 1,835 โรงเรียน โรงเรียนละ 4 คน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารโรงเรียน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายกอบต.และพระสงฆ์ รวมทั้งสิ้น 7,340 คน ขั้นตอนที่ 2 คือการอบรม 82 จุดทั่วประเทศ ซึ่งครอบคลุมครูทุกคนในโรงเรียน 1,835 โรงเรียน จำนวนทั้งสิ้น 34,000 คน เพื่อให้ครูเป็นต้นแบบที่ดีทางด้านศีลธรรม
โครงการโรงเรียนคุณภาพระดับตำบล หรือในชื่อโรงเรียนดีศรีตำบล ดำเนินงานภายใต้การดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับพระสังฆาธิการทั่วประเทศ สำนักงานพระพุทธ